โอเค ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ที่มาดูคลิปนี้ วันนี้เราก็จะมาเล่น Friday Night Funkin' นะครับ mod อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มโหมด hard กันเลยดีกว่านะครับ จะไปกวนส้นตีนยังวะ
Hey there, boyfriend.
สวัสดี boyfriend ปีบ
I wanted to tell you that I'm inviting you with me to a restaurant.
ฉันอยากจะบอกว่าฉันได้รับเชิญ ฉันได้รับเชิญให้ไปที่ร้านอาหารน่ะ
Well, my father's friend invited me for some reason.
ก็เพราะเพื่อนของพ่อของฉัน เชิญฉันด้วยเหตุผลบางอย่างน่ะ สกิปูปีบปีบดูปุ๊บ
It's my favorite restaurant.
มันเป็นร้านอาหารโปรดของฉันเลย
I wonder how he knew.
ฉันก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงรู้
Anyways, I wanted to take you as well.
ยังไงก็แล้ว แต่เถอะ
I want y'all to meet each other already.
ฉัน อยาก
He's my uncle.
ฉันอยากให้เธอไปกับฉันด้วย ไปเจอเขา เขาคือลุงของฉันเอง ปี๊บ
Great, then I'm going to call for a taxi.
เยี่ยมเลย ฉันจะไปเรียกแท็กซี่นะ แล้วพวกเขาก็ไปที่ร้านอาหารเพื่อที่จะเจอลุงของ girlfriend
Hey, boyfriend, I need to go to the bathroom.
เฮ้ย boyfriend ฉันจะไปห้องน้ำนะ รอฉันตรงนี้นะ ปี๊บสกิปปี๊บ <laughs> โอเคโอเค
Okay.
เธอจะเฝ้า
Escort me there.
นี้ก็ได้นะ ชายปี๊บ อายอะสิ
I love you too.
ฉันก็รักเธอเหมือนกัน
Huh?
ฮะ
Tabby?
ทับปีงั้นเหรอ สกิปปี๊บ เวนเอ้ย
So, we finally meet after
ใน ที่สุด เราก็ได้เจอกันสักที
hiding.
หลังจากที่ซ่อนมาเป็นปี Checking for friend <laughs> เดี๋ยวนะ
You.
แกเป็นใครเนี่ย ปีบอบสกูปสกีปีบ
So, you already started dating another guy. Yet another victim, huh?
สรุปเธอไปเดท เธอเริ่มเดทกับคนอื่นอย่างนั้นเหรอ ใช่สิ เหยื่อคนใหม่ละสินะ ฮะ
Listen, dude. This is my battle, not yours.
ฟังนะ พวก นี่คือการ ต่อสู้ของ
Just let me end this all.
ฉัน ไม่ใช่ของแก
Leave!
ฉันจะจบเรื่องนี้ ออกไปซะ ปีบอบดบสกูปอะไรของมึงฮะ
You do realize she is just using you,
แกคงจะรู้สินะ
right?
ว่าเธอกำลังจะหลอกใช้แกน่ะ
Three, two, one.
โอเค โอเค เราจะมารับ battle กันใช่ไหม มาเซ่รัวรัวเอารัวเอา เอาเร็วกว่านี้อีก เข้ามาเลย Tabi มีดีแค่นี้เหรอ เออ มาดิ มาตำตำมา โอ้โอ้โอ้อืมอืมอะไรเนี่ย เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น เอ้า เฮ้ย ทำไมกดไม่ติด ก็ได้ ก็ได้ เล่นอย่างนี้ใช่ไหม เล่นอย่างนี้ใช่ไหม อ้าว เฮ้ย ทำไมกดไม่ติด เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันแปลกๆ
How do you not understand that she is just using you for her own success?
ทำไมแกไม่เข้าใจสักที เธอกำลังหลอกใช้แกอยู่นะ เพื่อที่แผนการของเธอนะเอ้ย ไม่ใช่ หลอกใช้เพื่อที่จะ เออ ช่างมันเถอะ
Like she used me once.
เอาเป็นว่าแผนการอะไรสัก อย่างของไอ้เกรนนั่นแหละ
Now look who I am. Just a floating skull with an invisible body. I've lost everything!
เหมือนที่เธอใช้ฉัน ดูฉันสิ ฉันเป็นใครแล้วตอนเนี้ย หัวกะโหลกแพะลอยได้ กับร่างกายที่ล่องหน ฉันสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ปีป๊อปปีป๊อปสกูปดู
This is your last chance to leave. I... I won't stop until I get my hands on that little brat. Leave now or face the consequences.
นี่คือครั้งสุด โอกาสครั้งสุดท้ายที่แกจะออกไปแล้วนะ ฉันจะไม่หยุดจนกว่า ฉันจะจัดการด้วยมือของฉันเอง เด็กน้อย ออกมาซะเดี๋ยวนี้ หรือจะเผชิญหน้ากับผลที่ตามมา
Very well then. I didn't want it to end this way. But I guess I will just kill the both of you!
เอ้ยฉันก็คิดอยู่ ฉันไม่อยากให้มันจบอย่างนี้เลย ฉันคิดว่าฉันคงต้องฆ่าแกทั้งคู่แล้วสินะ
Three, two, one, go!
นี่กดกดพลาดไว้ก่อน กดพลาดไว้ก่อน เผื่อมันกดไม่ติด โอ้กดกด กดรัว อืมอืมอืมจะว่าไป Tabi ก็เท่ดีนะ โอ้โห โอ้โห มาละ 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 มันมาละ อืมอืมอืมเข้าเข้ามา อืมอืมเข้ามา เข้ามา เข้ามา มาละไอ้ไอ้ลูกศรเมื่อกี้นี่ เออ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  อืมกดไม่ทัน อืมมา มารัวกว่านี้ เอาให้หมด มีเท่าไหร่ก็ใส่มาให้หมด อืม เอ้ยเออปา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  ปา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  โอ้โห โอ้โห หัวรอดเลย
This is America.
เฮ้ย สีไฟ Exit ทางออก
So, you survived the explosion, huh?
แกรอดจากระการระเบิดอย่างงั้นเหรอ ฮะ ปีป
<laughs> You think I'm stupid?
แกคิดว่าฉันโง่หรือยังไง ฉันรู้ว่าแกต้องพาใครสักคนมา แต่ว่าเขาอย่างนั้นเหรอ ฮะ ปี๊บป๊บสกิปปิ๊บ
Ah! I don't care anymore! I will kill her! Here and now, no matter what!
ฉันไม่แคร์อะไรทั้งนั้น ฉันจะฆ่าเธอตรงนี้ และตอนนี้ฉันไม่สนใจอะไรแล้ว
Just to make that piece of crap she calls a father feel pain!
อะไรนะ Just to make that piece of crap she call his father feel pain อืมโอ้โหเรียกพ่ออะไรนะ เออช่างมันเถอะ
Just die!
อะไรที่แปลไม่ได้เดี๋ยวแปลที่หลังนะตายซะ
Three, two, one, go!
ความรู้อังกฤษน้อยมาก โอ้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 เอ้า what the heck อ๋อ รู้แล้วทำไมอื้อหือเอาใหม่ใหม่ใหม่
Three, two, one, go!
มาอีกทีอืมจอสั่นอืมอืมอืมมาดิ มาดิ เอ้ยทำไมหลอดเลือดลด ช่างมัน เออ มาดิ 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 อืม มา ไอ ไอหัวแพะลอยได้ อืม มาดิ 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 เออ มาดิ อืมเอา เอาพลาด มา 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 อืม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 เข้ามาเลย Tabi ไม่กลัวอยู่แล้ว เออ อืม มาดิ มาให้หมด ใส่มาให้หมด เออ มาดิ มาดิ เอาเอาพลาด อืมอืมมีแค่นี้เหรอ อืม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 คิดว่าเท่เหรอ อืมคิดว่าเท่เหรอ อืมอืมอืมมาดิ อืมคงจะไม่ได้ฟังเพลงแล้วล่ะ อ้าวกดผิด มาดิโอ้ เออ อะไรลอกไวตี้มาลอกวิตตี้มา อืมเคยเล่นแล้วเว้ยไวตี้อะ เป็นไง ฮะ โอ้โหนี่ระดับ hard เหรอเนี่ย โอ้ยจบแล้วโอ้ ก็ เอาวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าอันไหนแปลไม่ได้เดี๋ยวผมจะใส่ซับให้อีกทีนึงสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Three, two, one, go! Three, two, one, go!
Three, two, one, go!